เจ้าเฉาก๊วยกำลังเดินอย่างเงียบๆเลียบกำแพงอิฐเก่าท่ามกลางแสงแดดยามเช้าที่สาดส่องลงมาเป็นแนวแคบๆบนถนนเปียกชื้น ดวงตาของเจ้าเฉาก๊วยที่กำลังมองไปยังหน้าร้านข้าวแกงเก่าๆที่กำลังเปิดมีกลิ่นหอมของอาหารลอยออกมา เจ้าเฉาก๊วยนั่งอย่างสงบใต้โต๊ะไม้หินอ่อนที่ว่างเปล่าในตรอกรอคอยเศษอาหารจากคนใจดีที่กินเสร็จแล้ว มือของป้าสมศรีแม่ค้าใจดียื่นกระดูกและข้าวที่เหลือจากร้านออกมาวางบนพื้นอย่างระมัดระวัง เจ้าเฉาก๊วยมองซ้ายขวาก่อนจะรีบก้มลงกินอย่างรวดเร็วและระมัดระวัง มีลูกแมวตัวเล็กๆผอมๆเดินโซเซเข้ามาใกล้เจ้าเฉาก๊วยหยุดกินแล้วมองลูกแมวตัว เจ้าเฉาก๊วยเขี่ยเศษอาหารที่เหลือให้ลูกแมวด้วยจมูกเบาๆแล้วผละออกไปนั่งดูอยู่ห่างๆอย่างใจเย็น หมาใหญ่ตัวอื่นเดินเข้ามาในตรอกด้วยท่าทางคุกคามพร้อมเห่าเสียงดัง เจ้าเฉาก๊วยยืนขวางระหว่างหมาใหญ่กับลูกแมวตัวเล็กมันไม่เห่าแต่แสดงท่าทีพร้อมจะสู้เพื่อปกป้องเพื่อนตัวเล็ก หมาใหญ่รู้สึกถึงความเด็ดเดี่ยวในแววตาของเฉาก๊วยจึงส่งเสียงขู่เบาๆแล้วเดินจากไปอย่างไม่เต็มใจ เจ้าเฉาก๊วยเดินกลับไปเลียขนลูกแมวเบาๆเป็นการปลอบโยนทั้งคู่นั่งเบียดกันในมุมที่ปลอดภัยของตรอก เจ้าเฉาก๊วยและลูกแมวนอนหลับอย่างสงบใต้เงาไม้แสดงถึงความหมายของมิตรภาพและการเสียสละที่แท้จริง